สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง FragrancePhilia กันเหมือนเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Christian Dior นะครับ รุ่น Dior Addict นะครับ นะคือใน Collection Dior Addict นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาออกมาเยอะอยู่นะครับ ก็คือมันจะมีตัวที่เป็น อี ดี ที แล้วก็ตัว Eau Fresh นะครับเนาะคือมันจะเป็นทรงนี้แหละครับ ขวดนะนะ แต่ว่ามันจะเป็นออกแนวสีชมพูนะครับ บางครั้งก็จะเป็นสีชมพูเข้มชมพูอ่อนอะไรอย่างเงี้ย คือในคอลเลกชันเขาออกมาหลายตัวนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัว อี ดี พี นะ แล้วก็เป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงด้วยนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับ คือในข้อมูลเนี่ยบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบสอง นะ Perfumer ก็คือคุณ François Demachy นะครับ ต่อมาใน Top Note นะ ก็มี Mandarin Orange มี Cedarwood Blossom อ่า ไอตัว Cedarwood Blossom เนี่ย ผมไปหาข้อมูลมานะ เขาบอกว่าเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ คือภาษาไทยเราเรียกว่าดอกดอกต้นไหมประมาณนี้ คือดอกมันจะเป็นสีชมพู แล้วก็จะเป็นเส้นๆ คล้ายๆกับขนนกประมาณนี้นะครับ กลิ่นเนี่ยเขาบอกว่า represent ถึงความสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับ คือกลิ่นน่าจะออกแนวแบบละมุนละมุนประมาณนี้นะ มี Orange Blossom นะครับ ส่วน Middle Note ก็จะมี Night Blooming Cereus ตัวนี้เนี่ยเป็นพืชในพวกจำพวกไม้ประดับอะครับ คือเขาบอกว่าเป็น tropical fruit นะ เป็นไม้เมืองร้อนในตระกูลแคคตัส ก็คือเป็นกระบองเพชรนะครับ คือเป็นดอกของต้นกระบองเพชรชนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับ คือดอกเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็คือดอกเนี่ย Night Blooming เนี่ยมันจะบานตอนกลางคืนอะนะ คือกลิ่นเนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นจะมีก็ออกแนวคล้ายๆกับ White Floral ทั่วไปนะครับ แต่มีความ dusty แล้วก็จะมีกลิ่นออกแนว spicy อ่อนๆ ขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะมี Bulgarian Rose นะ ส่วนใน Base Note ก็จะมีวานิลา tonka bean แล้วก็ Sandalwood นะครับ คือน้ำหอมตัวนี้คือมีกลิ่นที่ผมไม่คุ้นเคยอย่างที่บอกคือไอ้ตัว Cedarwood กับ Blossom เนี่ยนะครับ กับไอ้ตัวคือน้ำหอมตัวนี้คือมีกลิ่นที่แบบผมไม่คุ้นเคยนะ คือ Cedarwood Blossom กับตัว Night Blooming Cereus อย่างที่บอกอะนะ เพราะว่ามันเป็นมันมันไม่ใช่ดอกไม้ที่เราแบบจะหาดมกันง่ายๆไงประมาณนี้เนาะอืมอืมเปิดมาเนี่ยผมได้กลิ่นของวานิลานะครับ เป็นวานิลาที่มานวลๆน่ะนะครับ บวกกับอมหวานเบาๆนะครับ เป็นวานิลาที่มีความดูทึบๆหน่อยนะ ประมาณนี้แล้วก็ได้กลิ่นดอกส้มนะครับ เปิดมา หอมนะ หอมอยู่นะ แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นไม้อะครับ sandalwood อะที่มันตีขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ กลิ่นนี้นะ มีความออกแนวแป้งๆ powdery อืม หอม แล้วก็ได้กลิ่นของ floral คือไอตัว floral ที่บอกอะมันน่าจะมาจากไอตัว Cedarwood Blossom หรือไม่ก็ไอตัว Night Blooming Series อะไรเนี่ยที่ผมบอกไปอะนะ คือมันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ ดูมีความแปลกนะครับ คือผมไม่ไม่ค่อยได้กลิ่นดอกไม้อะไรประมาณนี้นะ อืม แต่โดยรวมเนี่ยเป็นกลิ่นของวานิลาละกันนะครับ แต่เป็นวานิลาที่ไม่ได้มาแบบแนวกัวมองนะ คือเป็นวานิลาที่มานวลๆละกัน บวกกับกลิ่นของ sandalwood มันคือไม้จันหอมใช่ไหม มันก็จะมีความกลิ่นแป้งๆนะครับ กลิ่นออกแนวคลาสสิกหน่อยๆอย่างอะไรประมาณเนี้ย อืม คือเอาจริงคือ กลิ่นเนี้ยจำได้ว่าผมเนี่ย ลองไปดมที่เคาน์เตอร์อะช่วงแรกอะมันจะมี วางขายอยู่กับไอ้ตัวที่เป็นของผู้หญิงเหมือนกันแหละ มันจะเป็นวางขายคือมีหลายตัวนะ พวก อี ดี ที Eau Fresh อะไรพวกเนี้ย พวกขวดสีชมพูอะพอผมไปดมเนี่ย แล้วลองเปรียบเทียบ ผมกลับรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยผู้ชายใช้ได้อะ คือมันพอดมเทียบกับไอ้ตัวอื่นๆนะตัวอื่นๆในคอลเลกชันเขาว่ามันจะดูมีความเป็น feminine แบบดูเป็นแบบผู้หญิงเลยอะแต่ตัวเนี้ย คืออ่ะกลิ่นมันก็ อ่านึกถึงผู้หญิงได้เนาะเพราะว่าคอลเลกชันมันในคอลเลกชันนี้มันก็เป็นของผู้หญิงทั้งหมดนะครับ แต่คือเรามีความรู้สึกว่า กลิ่นเนี้ย ผู้ชายใช้ได้อะนะ คือกลิ่นมันดมแล้วมันรู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่แต่ดูโรแมนติกอะไรประมาณนี้นะครับ อืม แล้วเป็นกลิ่นที่ดู มีความฟุ้งกระจายเนี่ยดีอยู่นะ แล้วก็ มีความนวลแบบนวลแป้งๆ ความนวลแป้งเนี่ยมันมาจากตัว sandalwood ด้วยนะ อืม บางคนดมเนี่ยจะรู้สึกว่ากลิ่นมันจะดูมีความเหมือนจะดูมีอายุหน่อยๆอ่ะ แต่คืออ่ะมันก็ อาจจะเป็นได้เนาะ เพราะว่าไอ้ตัว sandalwood ตัวความเป็น powdery ของมันเนี่ย อย่างที่บอกคือมันจะออกแนวดูเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันโชคดีตรงที่มันมี อ่ากลิ่นของวานิลาที่นวลๆ มีความแบบอ่ะหวานแบบ หวานแบบ หวานไม่มากอ่ะ แล้วก็บวกกับกลิ่นของพวกอ่า floral อะไรประมาณนี้ มันทำให้ดูแบบไม่ได้แบบดูมีอายุหรือดู แบบแก่อะไรมากมายนะครับ เป็นกลิ่นที่สามารถแบบใส่ไปออกเดทได้เลยนะครับ ใส่แบบ อ่าไป ยังไงล่ะ ไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ได้นะ คือไปใส่กลางคืนอย่างเงี้ยได้เลยนะกลิ่นเนี้ยผมว่า นะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น อี ดี พี อ่ะกลิ่นทนอยู่นะ คือลองฉีดแล้วคือ แปด ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะบนผิวผม อืม แล้วก็ฟุ้งกระจายอย่างที่บอกฟุ้งกระจายดีมากช่วงแรกเนี่ยที่ฉีดเนี่ย แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันจะพอเป็น skin scent ไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นจะออกแนวก็คือเป็นออกแนวแป้งๆติดผิวนะครับ บวกกับกลิ่นวานิลานั่นแหละ เพราะว่า วานิลากับกลิ่นไม้เนี่ยมันเด่นที่สุดนะครับในนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ก็จะเป็นผู้หญิงแนวแบบดูยังไงล่ะ ดูมีความ โรแมนติกเหมือนกันก็ได้นะ แต่ก็คือเป็นดูที่แบบไม่ได้ดูเด็กมากละกันนะครับตัวนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Dior Addict. Le nouveau parfum de Christian Dior.